สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
มื้อนี้นะคะก็หายหน้าหายตาไปเลย เพราะว่าสาวเฉิ่มไปเก็บบ้านนะคะ บ้านตรงที่เฮาจอดรถนั่นนะ เพราะว่าจะได้เอารถเข้าไปจอด วันนี้มีสองคันเด้ค่ะ ก็เลยไปจัดของให้น้องใหม่เนาะ บัดนี้เนาะ เอาข้าวเอาของออกไปไว้นำแน่ในส่วนหนึ่ง หม่องเฮาเฮ็ดไอ้หยังก็ค้าขายนั่นแหละค่ะ ก็เลยสิพาพี่น้องค่ะ บัดนี้ เห็นผักบุ้งอยู่หลังบ้านมันงามเนาะ พี่น้องดู
ทุ่งน้ำหมอกครับ
ก็นึกถึงเมนูนี่คือเก่าค่ะ ตั้งน้ำมันฮ้อนละ ตั้งน้ำมันฮ้อนแล้วก็คิดถึงเมนูนี่คือเก่าค่ะพี่น้อง เห็นผักบุ้งนี่ค่ะ ก็เลยอยาก ผักบุ้งน้ำหมอกอยู่หลังบ้าน เนี่ยมันจะหมดหน้าฝนละ มันก็จะเครือน้อยๆ นะคะ ใส่ลูกชิ้นลงไป ปลากระป๋องค่ะ สองอัน สองกระป๋อง นี่ เต็มถาดปูลู ใส่ไข่ลงไปอีกค่ะ
หนึ่ง สอง
พอละ
สาม
ว่าจะใส่สองหน่วยก็ใส่สี่ไปเลย ใส่เครื่องปรุงมาม่าลงไปค่ะ รสต้มยำนะคะ เนี่ยกินง่ายสุดแล้วเนี่ย ปรุงรสหน่อยนึงนะค่ะ ใส่ผงปรุงรสลงไปหน่อยนึง ใส่น้ำตาลในนิ้วดำน้ำหน่อยนึง พริกไปนะคะ
นี่ครับ เนื้อแซ่บ
อันนี้ของแซ่บนะค่ะ คุณ
เดี๋ยวเยอะครึ่งครับ
คนกันได้ปะเนี่ย ไข่สุกแล้วก็คนได้ สดน้ำเนี่ย เมนูง่ายๆ อยู่ แต่ว่าก็กินธรรมดาบ่ได้ค่ะ แต่ละเทื่อ เพราะว่าในหูดำเรามักอะไรแบบนี้เนาะ
ใส่ลงไปอีกเถอะ
เอ็นปลาหมึกลงไปอีกค่ะ มื้อนี้เครื่องหลาย อ้าว เมนูนี้ก็คือต้มมาม่าค่ะพี่น้อง <laughs> สี่ห่อพอดีค่ะ ไปปิดแก๊สเลยบัดนี้ แซ่บ เราสิได้ต้มมาม่า รสชาติน่าทานสุดๆ เลยนะพี่น้องเด้อ เทใส่ถาดใหญ่ๆ กินนำกันอีกค่ะ เกือบล้นมือนี่
มา
พี่น้องพุ้นนะ ต้มมาม่าค่ะ ต้มมาม่ายักษ์ กินแต่ละเทื่อรุ่นนี้แล้วนี่พุ้นนะ มาเด้อพี่น้องบัดนี้ค่ะ มาเด้อบัดนี้พี่น้อง มาดูค่ะพุ้นนะ แซ่บแซ่บค่ะ กินกับบักแตงเนาะ นี่ บ่อยากเข้า เส้นมาม่าแซ่บๆ
ดีครับ มาพี่น้อง
ต้มมาม่าขายได้เลย ต้มหลายไปเลย ยามกินมาหมดกะ ยามมื้อเช้าในหลังเราไปกิน พี่น้องลองต้มเบิ่งเด้อค่ะ ต้มมาม่าเหมือนเฮาต้มนี่ล่ะ แต่ว่าเฮาใส่เครื่องหลายซื่อๆ แต่ว่าใส่ปลากระป๋องมันแซ่บ บ่กล้าซดแบบ เอามาไว้ที่ก่อนค่ะ บ่ซั่นลิ้นผง ไปว่าเพิ่นยังบ่ปล่อยงัวบ่ คือยังเหลือผักบุ้งอยู่
เพิ่นหาก็ดูดเขาเนี่ย เพิ่นยังเหลือเพิ่นเนี่ย องลุม
อ๋อ แซ่บพี่น้อง เมี้ยนบ้านจนค่ำ ยกตู้ยกหยังออกมา อันนี้ว่าพาพี่น้องไปจัดตอนนั้น
บ่หวิด
บ่หวิดรถ แล้วมันก็ไปติดกล้องวงจรมาเลยค่ะ พี่เมย์ให้กล้องมาละ พี่เมย์ให้ของขวัญวันเกิดเป็นกล้อง ยังบ่ได้ไปติดอยู่ ติดไว้ซุมื้อนี้ เฮ็ดอีหยังนี่ ต้องมีกล้องวงจรนำแน่ เป็นหูเป็นตาให้เฮาเนาะค่ะ แซ่บ ยังบ่อยากเอากับต้มมาม่าแน่ ต้มหมี่แน่ หรือว่ากินอิหยังก็ล่ะ ข้าวเปียกแน่ จั่งซี้เนาะ
เปียกแกงเส้นแน่
แต่ว่ามื้ออื่นน่ะอยากกินซุปหน่อไม้ส้ม ครับ ผักหวาน ผักคะน้าผักหยังก็มีอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าอันหยังก็ ผักคะน้าผักหยังก็มีอยู่
บ่มัก
มันบ่เข้ากันคือผักบุ้ง เนี่ย ปลากระป๋อง หมุนกัน หมุนผัก หมุนมาม่ามาไปให้เรา หมุนผักมาไว้ทางนี้ ไข่ ครับ มาแล้วค่ะ
อืม
แล้วปลาหมึกเข้ากันดีเนาะ
เอา มือเอ็น
ถ้าสาวเฉิ่มกินผู้เดียวสาวเฉิ่มเฮ็ดเผ็ดกว่านี้เด้อค่ะ ก็ไม่เผ็ดแล้ว ผักบุ้งเครือ ผักบุ้งน้ำหมอก มันขึ้นกกกับผักขา งามงาม
เพิ่นคือเป็นซอบเป็นซอบมันนี่เนาะ
เพราะว่ามันเกี่ยวกันเนี่ย
ไปเลือกหาที่ว่าใหญ่ๆ ตะกี้บ่มี
แซ่บ
เผ็ด เผ็ดแซ่บ
ต้มมาม่าค่ะ เมนูง่ายๆ ที่จริงบ่ต้องเฮ็ดถึงขั้นสาวเฉิ่มก็ได้เนาะค่ะ ซื้อมาม่ากระป๋องมากดใส่น้ำก็แซ่บละ แต่นี่เฮาต้องเฮ็ดพี่น้องเบิ่ง บางเทื่อมันเป็นเมนูใหม่ๆ แปลกใหม่ บางเทื่อพี่น้องอยากลองเนาะ
เอาละ ผักบุ้งกรอบดีนะ น้อยๆ แซ่บ
บุ้ง
แซ่บกว่าอันใหญ่ๆ นี่นะ ใหญ่ๆ เป็นอย่างปอๆ อันนี้กรอบๆ กรอบ
เส้นอันนี้คืองามแบบนี้เนี่ย
เส้นมาม่าอันเถอะ
มันกอดกันเนาะ
อันนี้บ่มุ่นเด้
มาม่านี่บอกก็บอกเลยค่ะ เครื่องอิหยังเฮาเมิดแล้วก็ถิ่มลง ถิ่มลงแล้วเอาเลย พอ เหลืออีกประมาณถ้วยหนึ่ง มันหันหนาวมาเลยพี่น้อง หายไปแล้วอาทิตย์เนี่ย
เรื่องกับเขา เพิ่นมาเริ่มมาแล้วดิ เรียกนี่ก็พยากรณ์อากาศเหนืออีสาน
อิ่มเลยเด้อบรรยากาศพี่น้อง เคยบ่ค่ะ เคยลองเฮ็ดกินแล้วก็เคยเฮ็ดกินหลาย อันต้มมาม่าถ้วยใหญ่ขนาดนี้บ่ค่ะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นผัดถาดเนาะค่ะ พุ้นน่ะ
สามครับ
เต็มเลยค่ะ แต่ว่าก็กินบ่หมดดอก เพราะว่าจั่งนี้เอาไว้จะกินมื้ออื่นเช้า ในหัวดำเรามักตื่นมาแต่เช้ากว่า เสริมสิเราก็อุ่นกิน เพราะว่ากระเพาะเราจะกินข้าวตามเวลาดีเนาะค่ะ ส่วนเสริมสิกับซุมื้อนี้ก็ปล่อยเจ้าของ เพราะว่านอนเดิกก็ปล่อยเพิ่นนอนไปเลย ก็ตื่นขึ้นมาก็มาเฮ็ดเวียก มางุมเวียกอยู่นี่อีก ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลากหลายอย่างค่ะ ฝากเป็นกำลังใจสาวเฉิมหน่อยเด้อค่ะ ฮอดยามหา ฮอดยามไป เฮาก็ไปม่วนไปหยังนำกันเนาะพี่น้อง ยามมีธุระ ยามมีหยัง เฮาก็ได้เฮ็ดจั่งซี้แหละเนี่ยค่ะ ได้หยังก็มาสู่พี่น้องเบิ่งคือเก่า เพราะว่าสาวเฉิมฮักพี่น้องเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ